สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวค่ะคุยสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงกับดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศนะคะวันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะบอกกันให้ทราบไว้ก่อนนะคะคุณผู้ฟังที่ชื่นชอบดนตรีไทยเชื่อแน่เลยค่ะว่าจะต้องเคยเห็นคลิปแล้วสะดุดตากับการตีระนาดของนักดนตรีท่านหนึ่งตีระนาดเอกรางใสใต้ผืนระนาดวิบวับด้วยไฟประดับผ่านบทเพลงไทยแล้วก็บทเพลงสากลมากมายกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งพอได้เห็นได้เข้าไปชมเชื่อแน่ว่าคุณจะต้องกดไลค์เพราะว่าโดดเด่นแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะวันนี้รายการคุยสบายๆหลังข่าวไม่พลาดแน่ๆค่ะที่จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับมือระนาดท่านนี้กันพูดคุยกันนะคะวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษคุณฟีโน่ปาเจระพัฒนศิริยูทูบเบอร์แล้วก็ติ๊กต็อกเกอร์ค่ะช่อง Fino the Ranad จุดเริ่มต้นของการเล่นระนาดได้แบบโอ้โหโดดเด่นและมีเอกลักษณ์ขนาดนี้เป็นยังไงเดี๋ยวช่วงที่2เราจะมีคำตอบเพราะว่าเราจะได้ไปคุยกับคุณฟีโน่กันนะคะแต่ช่วงนี้ฝากกันหน่อยค่ะรายการสบายๆหลังข่าวเรายังคงมีชุดกล่องบรรจุอาหารจากธนาคารออมสินจำนวน1รางวัลมามอบให้กับท่านผู้ฟังนะคะง่ายๆเลยค่ะกติกาก็คือว่าส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่นะคะ 119/380 ซอยสงประภา 22 แขวงสีกัน เขตดอนเมือง กรุงเทพมหานคร 10210 ค่ะหรือคุณผู้ฟังแสดงความคิดเห็นใน YouTube ผ่านรายการสบายๆหลังข่าวนะคะค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่กันฟังแล้วทางรายการจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนะคะผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่คุณกว้างทำแก้วค่ะจากจังหวัดศรีสะเกษขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเอาละเราพักกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวช่วงที่2จะได้มาคุยกับคุณฟีโน่กันค่ะ
คุยสบายสบายด้านศิลปะ วัฒนธรรม วรรณกรรม บันเทิง ในสบายสบายหลังข่าว
ค่ะคุณผู้ฟังคะเข้าสู่ช่วงที่2ในรายการของเราค่ะอย่างที่ได้เกริ่นกันไว้ในช่วงแรกนะคะเราจะได้ไปคุยกับน้องฟีโน่ปาเจระพัฒนศิริยูทูบเบอร์แล้วก็ติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังใช้คำว่าชื่อดังดีกว่านับเป็นอาจารย์เลยก็ว่าได้สำหรับการเล่นระนาดของน้องค่ะตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วน้องฟีโน่คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตเรียกอาจารย์ฟีโน่ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เพราะว่าเข้าไปเนี่ยคือคลิปแรกที่พี่เตยเข้าไปรับฟังทาง TikTok เลยเพราะว่าเห็นคนติดตามแล้วพอดีมันผ่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็เป็นคนที่สนใจเรื่องของดนตรีไทยด้วยนะคะโหมโรงก่อนเลยค่ะที่พี่เตยเข้าไปโอ้โหสุดยอดเลยจุดเริ่มต้นของการเล่นระนาดนี่มันมีที่มาที่ไปยังไงคะคุณฟีโน่ทำไมถึงชอบและมีแรงบันดาลใจมันคืออะไรอะคะ
ได้ครับผมเท้าความก่อนจริงๆอ่ะผมไม่ได้เริ่มจากดนตรีไทยด้วยซ้ำครับผมเริ่มจากดนตรีสากล
อ๋อ
ผมเล่นอิเล็กโทนครับคีย์บอร์ดอิเล็กโทนมาก่อนแล้วพอเข้ามาที่โรงเรียนเริ่มดนตรีเครื่องดนตรีไทยเครื่องแรกครับที่เล่นก็ยังไม่ใช่ระนาดจะเป็นขลุ่ยเพราะว่าพอเข้าโรงเรียนปั๊บเขาก็จะให้เราเรียนขลุ่ยเนาะเราก็เรียนตาม
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
จนกระทั่งอะครับมันมีภาพยนตร์ตอนนั้นก็คือเรื่องโหมโรงครับที่เป็นจุดเปลี่ยนพอแต่ก่อนอะก็ยังมีความคิดว่าเฮ้ยดนตรีไทยอาจจะแบบไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นฟังดูแล้วมันไม่ได้เท่สมัยก่อนนะครับ
ค่ะ อ่าใช่
แต่พอเราไปดูใช่แต่พอเราไปดูในภาพยนตร์ปั๊บโดยเฉพาะมันมีฉากที่แบบ battle อะฉากประชันเฮ้ยดนตรีไทยมันก็เท่ได้นะระนาดมันก็เท่ได้แล้วเนี่ยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นครับที่แบบเอ้ยลองมาเล่นระนาดดีกว่าครับ
อา ค่ะ ค่ะอันนี้คือจุดเริ่มต้นในการเล่นคือแรงบันดาลใจในการมาเล่นระนาดนะคะพอเราชอบปุ๊บนี่คือยังไงไปเรียนก่อนเลยเหรอคะหรือว่ายังไงต่อ
ครับพอชอบปั๊บก็บอกพ่อแม่เนาะ <laughs> อยากเรียน
โอเครายละเอียดดีมาก
อยากเรียน
<laughs> บอกพ่อแม่ก่อนถูกต้องค่ะ
ใช่ ใช่เพราะตอนนั้นไม่สามารถหาระนาดมาเล่นเองได้ก็ต้องบอกพ่อแม่แบบว่าอยากเรียนแต่ว่าคราวนี้ก็ไม่แน่ใจท่านก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเราจะชอบจริงหรือเปล่าก็แบบให้ไปเรียนเหมือนแบบไปเรียนมีเป็นโรงเรียนดนตรีไทยแถวบ้านเป็นแบบชาวบ้านอะไรเงี้ยครับไปลองเรียนดูแล้วก็ซื้อระนาดเป็นตัวน้อยๆตัวเล็กๆมาลองดูก่อนแล้วก็พอเห็นว่าแบบเฮ้ยชอบจริงอะไรเงี้ยครับก็เลยเหมือนเรียนต่อไปเรื่อยๆเลยครับทั้งที่ในโรงเรียนทั้งที่ต่างๆครับจนถึงมหาวิทยาลัยเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนั่นแสดงว่าน้องฟีโน่นี่เรียนตั้งแต่มัธยมเลยเหรอคะระนาด
เรียนตั้งแต่ช่วงนั้นประมาณป.6 ประมาณป.6 ขึ้นประมาณประถมขึ้นมัธยมอะไรเงี้ยครับ
ประถม ค่ะประถมปลายเนาะขึ้นมัธยมต้นโอ้คุณพ่อคุณแม่ไม่แบบเอ๊ะจากลูกฉันที่ชอบเป็นสากลแล้วก็มาถึงเล่นระนาดเงี้ย
พ่อแม่เนี่ยแหละครับเป็นคนบังคับขู่เข็นให้ไปดูโหมโรงด้วยกัน
เอาเหรอ
เพราะว่าตอนแรกผมไม่อยากไปดูเพราะแบบก็ยังแบบเป็นวัยรุ่นสมัยนั้นเนาะแล้วโหดนตรีไทยอ่ะมันดูไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นนะครับก็เลยจะไม่ได้ไปดูใช่แต่ว่าพ่อบอกว่าเฮ้ยต้องไปดูรีวิวดีมากในพันทิปสมัยก่อนตอนนั้นนะครับก็เลยไปดูครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเข้าใจ ค่ะ <laughs> อ่ะนี่เป็นที่มานะคะจุดเริ่มต้นของเราทีนี้ระนาดที่น้องฟีโน่บรรเลงมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือเป็นแบบรางแก้วโปร่งแสงใช่ไหมคะอันนี้จัดทำขึ้นโดยเฉพาะหรือเปล่าคะ
ใช่ครับตัวรางแก้วก็ใช่ครับผมออกก็คือออกแบบใช้ตัวโครงสร้างครับจากที่เป็นระนาดไทยครับแล้วก็มาทำเป็นอะคริลิกครับก็คือทำเฉพาะเลยครับ
ค่ะ อ๋อทำโดยเฉพาะเลยทำเองเลย
ใช่ครับ
มันแตกต่างยังไงอะสำหรับระนาดนี้กับระนาดทั่วไปที่เราเรียกได้ว่าอะไรนะแบบรางแก้วโปร่งแสงถ้าคนไม่เข้าใจคือไม่รู้เรื่องจริงๆนะน้องฟีโน่
<laughs> ก็คือถ้าเกิดปกติรางไม้รางทั่วไปจะเป็นทำจากไม้ใช่ไหมครับไม้ขนุนไม้อะไรก็ว่าไปมันจะเป็นไม้แต่ว่ารางตัวนี้มันจะเป็นอะคริลิกมันก็จะเป็นตัวใสความจริงมันมีแนวคิดนะครับว่าคือจริงๆไม่ได้ทำเพื่อแบบเท่อย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแนวคิดคือว่าพอผมอันนี้ก็คือเราหลังจากที่เล่นเป็นไทยเดิมเล่นอะไรต่างๆมาจนเป็นแนวร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมก็มีแนวคิดว่าแบบอยากทำให้คนสนใจที่ดนตรีไทยที่มันเป็นแก่นจริงๆของดนตรีครับที่ไม่ได้เป็นรูปลักษณ์ภายนอกซึ่งผมก็ใช้เหมือนแบบตัวรางอะไรต่างๆมันเหมือนเป็นรูปลักษณ์ภายนอกเป็นลายไทยเป็นอะไรต่างๆเป็นรูปลักษณ์ภายนอกอยากให้คนมองทะลุไปเป็นแก่นของมันคือเสียงจริงๆก็คือมองทะลุผ่านรางไปก็เลยเป็นแนวคิดว่าแบบทำรางให้มันเหมือนแบบไม่มีรางอะครับก็เลยกลายออกมาเป็นอะคริลิกแบบนี้ครับอันนี้เป็นแนวคิด
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของพวกเสียงต่างๆก็อาจจะแตกต่างจากรางไม้บ้างครับเช่นเรื่องของความการตัวรางอะครับนั้นหน้าที่ของมันจะเหมือนเป็นลำโพงอะครับ
ค่ะ
ซึ่งลำโพงวัสดุที่ทำลำโพงต่างกันไปเสียงที่ออกมาก็จะต่างกันบ้างอะไรเงี้ยครับคงไม่ลงลึกมากเนาะเดี๋ยวไม่เข้าใจ
ค่ะ <laughs> อันนี้คือคนต้องรู้จริงนะคะอันนี้ก็คือฟังแค่ว่าอ๋อเสียงมันอาจจะมีต่างกันบ้างนะคะที่เราตัดสินใจว่ามันจะต้องเป็นแบบรางแก้วโปร่งแสง
ครับ <laughs> ใช่ครับ
จากที่เป็นระนาดทั่วไปเรามีไอดอลไหมทำตามเขาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ายังไง
ผมว่าของผมน่าจะของผมอ่ะมันเป็นช่วงแรกๆที
อ๋อเหร่อจุดแบบแรกเลยจุดประกายเรื่องนี้เลยเหรอคะโอ้สุดยอดอะ
อยู่ เอาวิถ้าเกิดเอาตั้งแต่วิธีการเล่นหรือว่าอันนี้เราพูดถึงตัวเป็นวิธีการเล่นหรือเป็น
เอาวิธีการเล่นก่อน
รูปแบบของระนาดวิธีการเล่นของผมมันเป็นช่วงแรกๆที่
อ่า
YouTube เพิ่งเข้าสมัยนั้นมันก็นานมาแล้วเนาะ <laughs> ดังนั้นมันเลยไม่ได้มีตัวอย่างในโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆให้ดูมากครับแล้วมันเหมือนเป็นแบบพื้นที่ในการที่เราสามารถทำอะไรก็ได้อะหาวิธีการเล่นใหม่ๆเข้าไปอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ
มีตัวอย่างอะไรมากแต่ว่าก็มีครูบาอาจารย์ที่เคยทำมาก่อนหน้านั้นแล้วอะไรเงี้ยครับแต่อาจจะเป็นสไตล์ต่างกันหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะอ๋อแต่ว่าเราเองนะมาจุดประกายของเราเองนั่นแหละนะคะเพราะว่าในยุคสมัยนี้มันต่างจากยุคก่อนคุณผู้ฟังคงจะเห็นภาพนะคะยุคสมัยนี้เราอยากเห็นอะไรเราก็
ครับ
search เข้าไปเนาะน้องฟีโน่มันก็ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube TikTok Instagram หรือว่า
ใช่ครับ
Facebook อะไรโอ้โหมันเยอะมากแต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ขนาดนั้นนะคะ
โอ้มันหาดูหาอะไรหาตัวอย่างยากมากเลยครับ
นี่แสดงกันต้องเก่งจริงนะมันเป็นพรสวรรค์ <laughs> เป็นพรสวรรค์จริงๆเฉพาะตัวก็ว่าได้แล้วน้องเริ่มมีไอเดียในการสร้างช่องทางการเผยแพร่คลิปยังไงอะคะที่มันเริ่มมามีชื่อเสียงเนี่ยค่ะ
ครับก็อย่างที่เกริ่นไปว่าตอนนั้นผมทำพวก YouTube อะไรเงี้ยมันเพิ่งเข้ามาใช่ไหมครับ
ใหม่ๆเลยค่ะ
ซึ่งใช่ซึ่งเท้าความคือผมอ่ะไม่ได้เรียนผมเรียนเป็นโรงเรียน2ภาษานะครับแล้วก็พอเข้ามามหาวิทยาลัยก็เป็นวิทยาลัยนานาชาติมันก็เลยมีความเป็นแบบมีความเป็นสากลเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราได้เล่นดนตรีไทยกับพวกชมรมดนตรีสากลจะสนิทกันอะไรเงี้ยโดยเฉพาะพอเข้ามหาวิทยาลัยอะครับผมตั้งชมรมดนตรีไทยขึ้นมาแต่ว่าครั้นเราจะเล่นดนตรีไทยเป็นแบบไทยเดิมจ๋าๆคนที่เป็นต่างชาติเขาไม่เข้าใจหรือคนที่เป็นแบบว่าเป็นวัยรุ่นด้วยกันก็ไม่เข้าใจดังนั้นผมก็เลยแบบลอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
apply เป็นทำเป็นแบบเอามาผสมกับสากลเล่นเป็นเพลงป๊อปเล่นเป็นเพลงสากลนะครับซึ่งตอนนั้นมันจะมีเพลงดังสมัยนั้นเลยนะครับคือ
ค่ะ
Canon Rock ก็คือการที่เอาตัวเพลง
อืม
Canon เป็นเพลงเก่าของดนตรีตะวันตกใช่ไหมครับเอามาทำมาเป็นสไตล์ร็อกนะครับแล้วพอผมทำปั๊บเพื่อที่จะเอาไปใช้แบบเชื้อเชิญคนเข้าชมรมมาเนาะแล้วก็ลงไปใน
ค่ะ
Facebook ลงไว้ให้ตัวเองดูเฉยๆแล้วตอนนั้นก็มีคนบอกว่าให้เอาลง YouTube สิอะไรเงี้ยครับผมก็ลงไปโดยไม่รู้ว่ามันคืออะไรแล้วช่วงนั้นมันดันมีเหมือนเป็นกระแสขึ้นมามีคนพูดถึงว่าเฮ้ยระนาดมันเล่นเป็นแบบนี้ได้ตรงนั้นน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นสไตล์ของเราแล้วก็เลย
ค่ะ
รักษาสไตล์แนวทางเนี้ยแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนะครับ
ค่ะหมายความว่าการที่เราเข้ามาเล่นดนตรีไทยจากความรู้สึกที่ชื่นชอบแล้วแต่ว่าสากลเนี่ยคือเราก็ยังชื่นชอบอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะมันทำให้ในการ mix ของน้องเนี่ยอาจจะดูแตกต่างจากคนรุ่นก่อนๆถูกไหมพี่เตยเข้าใจถูกไหม
ผมว่ามันไม่ได้ต่างจากรุ่นก่อนในแง่ที่ว่าดนตรีไทยกับสากลมา mix กันเพราะว่าในอดีตก็อาจจะมีเช่นอย่างขิมแบบนี้ก็เป็นแค่ดนตรีของจีนอะไรเงี้ยครับมันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าการที่เราอยู่ในยุคนี้แล้วเราก็แบบสนใจทั้งดนตรีไทยแล้วก็สากลที่เป็นแบบแนวยุคนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยสร้างเป็นรูปแบบของเราขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าพอลงปุ๊บเริ่มต้นปุ๊บกระแสตอบรับเพลงอะไรคะที่แบบเริ่มมีคนสนใจแล้วก็กดติดตามเรามากขึ้นตอนนั้นน้องฟีโน่จำได้ไหม
จริงๆผมเริ่มเพลงแรกเลยตอนนั้นก็คือเป็น Canon Rock เลยครับ
อ๋อที่หนูบอกชอบกำลังมาแรง
แต่ว่ามันเป็น ใช่ใช่
ค่ะ
มันนานมากแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นก็คือมันก็จะมีข้อผิดพลาดอะไรต่างๆเยอะเพราะว่าเรายังไม่ได้มีความรู้เช่นเสียงไม่เท่ากันอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมีคำวิจารณ์มาแต่ว่าเพลงนั้นก็จะเป็นเพลงแรกเลยที่เป็นตัวจุดประกายครับ
ค่ะคนก็ตามเราจาก
ครับ
YouTube
ใช่แต่ว่าอันนั้นก็จะเป็นแบบเหมือนตอนนั้นผมยังเอาลงใน YouTube เป็นแบบปีละ2คลิป3คลิปอะครับยังไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ปีนึง <laughs> ถ้ายุคสมัยนี้ไม่ได้นะปีละ2-3คลิปนี่
ใช่ ก็คือคนลืมไปแล้ว
คือจมนะ <laughs> จม
แต่ว่าใช่แต่ผมเริ่มมาทำจริงๆที่คนรู้จักวงกว้างมากขึ้นนะครับก็คือช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดรอบแรกเลยที่แบบพอเรามีเวลาอยู่บ้านเยอะขึ้นก็เริ่มมาทำ
ค่ะ
YouTube แล้วจนกระทั่งมัน TikTok มันเริ่มดังขึ้นเลยนะครับ TikTok เริ่มคนใช้เยอะขึ้นก็ทำให้คนรู้จักมากขึ้นนะครับก็จะเป็นช่วงเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะใช่อันนี้เหมือนกันเลยเพราะว่านี่ก็หัดเล่น TikTok ก็เพราะว่าโควิดมานี่แหละนะคะพอโควิดมาปุ๊บทุกคนก็อยู่กับตัวเองมากขึ้น TikTok นี่คือในส่วนของ TikTok เราก็เอาของ YouTube มาลงเหรอคะหรือว่าเราเริ่มต้นทำคลิปใหม่ใน TikTok เอง
เริ่มแรกสุดคือผมเอา YouTube มาลงเพราะผมก็ยังไม่รู้ว่า TikTok ต้องทำยังไงเนาะ
<laughs> จุดเริ่มต้น
ผมก็ <laughs> เอา YouTube มาลงแล้วมันก็กระแสตอบรับดีคนชอบมากอะไรเงี้ยครับผมก็เลยพอมาเป็นช่วงเนี้ยช่วงปี2ปีเนี้ยผมก็เลยเริ่มทำมันก็จะมีคลิปที่มีเพลงใน
ค่ะ
YouTube เอามาตัดลงแล้วก็มีที่ทำเฉพาะ TikTok เลยแบบนี้ก็มีครับ
ค่ะตอน TikTok อะค่ะกระแสตอบรับนี่เป็นยังไงครั้งแรกที่เราลงคลิปไหนที่มันเป็นไวรัลบ้างคะที่น้องจำได้
โห
<laughs> มันต้องมีอะไรที่เปล่งประกายเฮ้ยทำไมตื่นขึ้นมาคนตามฉันเยอะจังอะไรเงี้ย TikTok <laughs> จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะ
ผม ของผมไม่แน่ใจคือของอย่างของ YouTube มันยังพอจำได้ว่าคลิปไหนมันเป็นจุดเปลี่ยนใช่ไหมแต่
ค่ะ
TikTok มันเหมือนเป็นช่วงอะครับพอเราลงไปช่วงนึงแล้วแบบสมมุติว่าคลิปถึงล้านวิวแบบนี้มันก็ไปถึงล้านหลายคลิปอะไรเงี้ยมันจะเป็นช่วงเลยครับเป็น period เลย
อ่า
ก็เลยไม่ค่อยแน่ใจว่าเป็นเพลงไหนแต่มันจะเป็นช่วงนึงอะไรเงี้ยเลยครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าทุกคลิปที่ลงไปคนก็จะชื่นชอบเพราะเขาติดตามเราเขากดติดตามเราแล้วเขาก็จะมาดูมันก็จะเด้งขึ้นมาเขาก็จะยิ่งชอบ
อ่า
มีคนแชร์ไปเยอะ
อาจจะเป็นแนวที่แบบตอนที่เราทำ YouTube มันอาจจะเป็นแบบแค่กลุ่มคนหนึ่งที่เห็นใน YouTube แต่พอ TikTok มันกว้างขึ้นอะไรเงี้ยครับคนน่าจะเห็นมากขึ้นครับ
ใช่ค่ะ พี่เตยว่าด้วยความมีเสน่ห์ของคนเล่นด้วย อันนี้ยอมรับว่าต้องเป็นอย่างนั้นเราก็จะดูเพลินฟังเพลินเสร็จแล้วก็จะดูไปด้วยอ๋อการแต่งตัวหรือว่าอารมณ์ที่เข้ากับที่เราตีระนาดอ่ะมันคือใช่หมดเลยอ่ะนะคะอาจจะเป็นภาพนั้นก็ได้นะคะทีนี้พี่เตยอยากรู้ว่าความท้าทายในการผสมผสานดนตรีไทยกับเพลงที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยทั้งเทศเงี้ยค่ะมันคืออะไรคะในมุมของน้องเอง
<laughs> ขอบคุณครับ ถ้าเกิดเป็นมุมของด้านแบบนักดนตรีเลยนะครับมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่ต่างกันซึ่งมันส่งผลต่อเสียงต่อระบบเสียงคือถ้าเกิดผมพูดแบบง่ายๆเลยนะคือเสียงของดนตรีไทยคีย์โดเรมีฟาซอนของดนตรีไทยกับดนตรีสากลมันไม่เท่ากันมันเหมือนเราพูดคนละสำเนียงกันนะครับมันจูนเข้าหากันยากดังนั้นมันก็ต้องมีเรื่องทางเทคนิคในการจูนเสียงอะไรต่างๆอันนี้จะเป็นอุปสรรคแรกนะครับแล้วก็ต่อมาน่าจะเป็นผมว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคแต่มันเป็นช่องให้เราได้พัฒนาเยอะขึ้นคือพอมันดนตรีไทยกับสากลมัน
ค่ะ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
nature มันต่างกันมากปั๊บอาจจะต้องหาวิธีใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับว่าเราจะนำเสนอเอาเสียงตรงนี้มาเจอกันครึ่งทางยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะอ๋ออันนี้ก็เป็นผสมผสานในรูปแบบของเราเอง แต่ว่าพี่เตยแอบดูนะคะติดตามใน YouTube ด้วย แล้วก็ใน TikTok ด้วย แต่ว่าเราก็งานเยอะเหมือนกันนะคะ หมายถึงว่าพอคนติดตามเยอะเราก็เริ่มมีงานข้างนอกมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะน้องฟิโน่ <laughs> อันนี้ถามตรง
<laughs> ครับก็เป็นของคู่กัน <laughs> ก็ใช่ก็ได้ไปแสดงในงานต่างๆที่ต่างๆครับในประเทศต่างๆด้วย
ๆ ใช่ไหม ค่ะพิธีเปิด
ครับ
<laughs> อันนี้นั่งดูไปด้วยมี ในไปพิธีเปิดอะไรนะของเยาวชนฟุตบอลด้วย
ฟุตบอลหรือเปล่าครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
พิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลเอเชียเยาวชนอันนี้ด้วยนะคะคุณผู้ฟังอันนี้คือคนตามเยอะมากนี่ถือว่าเป็นคลิปที่ปักหมุดเลยมั้งใช่ <laughs> คนดู
ครับ ใช่ครับปักหมุดไว้
5,800,000 ค่ะ <laughs> ยอดช
<laughs>
มแต่ว่าที่มากที่สุดเนี่ยที่พี่เตยเข้าไปดูคุณผู้ฟังเข้าไปติดตามน้องได้นะคะ 7,800,000 70 ล้านเลยไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ
ครับ <laughs>
แล้วทีนี้เด็กๆอ่ะวัยรุ่นที่เป็นแฟนคลับเรามีไหม
ครับตอนนี้มันมีแบบมีทุกเหมือนพอผมทำเป็น
ทุกเพศทุกวัย
พอผมทำเพลงถ้าเกิดลองดูในช่อง TikTok จะเห็นชัดว่าผมทำเพลงทุก generation เลย ผมทำตั้งแต่เพลงเก่ายันเพลงใหม่จนเพลงแบบมันเลยมีทุกเพศทุกวัยอะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าที่เห็นมากๆเลยก็คือเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆครับเป็นเด็กประถมอะไรต่างๆที่เขาแบบเข้ามาขอพูดคุยเวลาไปตามงานต่างๆอะไรก็ขอถ่ายรูปขออะไรแบบนี้ครับ
ค่ะนะคะเพราะเราก็คือ
ครับ
TikToker ท่านหนึ่งนะคะ <laughs> ตอนนี้
<laughs>
ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง <laughs> จะเป็นภาพนั้นทีนี้ถ้าอย่างนี้ไหนๆก็คือเรื่องของยุคสมัยใหม่มีความเห็นในเรื่องของการบรรเลงดนตรีไทยในยุคสมัยใหม่ยังไงบ้างคะน้องฟิโน่
ผมว่าตอนนี้มันต่างจากยุคสมัยที่ผมเริ่มต้นแรกๆนะครับคือมีเด็กๆรุ่นใหม่หรืออาจจะเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยที่มาทำคอนเทนต์ที่เป็นดนตรียุคสมัยใหม่อะครับ
ค่ะ
ในโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะ TikTok อะเยอะขึ้น
อือฮึ
เราสามารถเห็นระนาดเห็นขลุ่ยเห็นซออะไรต่างๆในโซเชียลมีเดียเยอะขึ้นครับดังนั้นมันจะมีคำคำหนึ่งอันนี้ผมไปหลายรายการเนาะแล้วเขาก็จะมีบอกว่าแบบคิดว่าทำไมคนถึงสนใจดนตรีไทยน้อยลงในยุคนี้ซึ่งผมจะบอกว่าไม่จริง
ค่ะ ไม่จริงค่ะ
ลองเข้าไปดู ไม่จริงเลย
อันนี้ถ้ามองเป็นภาพถ้าเป็นภาพสมัยยุคที่น้องฟีโน่บอกว่าสมัยผมอะผมว่าอาจจะใช่แต่ถ้ายุคที่มันมีออนไลน์โซเชียลกลับแตกต่างนะคะคุณผู้ฟังมันสะท้อนมุมมองว่าคนให้ความสนใจมากขึ้นเพราะว่ามีสื่อทำให้เราเข้าถึงง่ายถูกไหม
โดยเฉพาะ ผมว่าความจริงอ่ะคนที่สนใจดนตรีไทยอ่ะมีแต่ว่ามันไม่เหมือนดนตรีที่เป็นแบบดนตรี mainstream ทั่วไปที่มันมีช่องทางให้นำเสนอใช่ไหมครับแต่พอเขามีช่องทางเป็นของตัวเองเช่น TikTok YouTube อ่ะมันก็เลยเห็นเยอะขึ้นครับ
อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วน้องฟีโน่ก็เลยกลายเป็นไอดอลของน้องๆเด็กๆยุคสมัยใหม่ด้วยนะคะว่าเอ้ยทำไมมันเท่จังเลยอ่ะอย่างที่น้องบอกว่ามันเท่นี่นาดนตรีไทยก็ไม่ใช่ว่าไปนั่งต้องแต่งต้องแต่งต้องแต่งแบบนั้นมันไม่มีแล้วนะคะมันเป็นภาพที่สร้างความน่าสนใจได้อย่างที่พี่เตยบอกได้ในมุมมองเป็นแฟนคลับของน้องฟีโน่นี่ก็คือว่ามันเป็นความมีเสน่ห์ด้วยนะคุณผู้ฟังความสามารถก็มีแหละทุกคนมีแต่มีความแตกต่างความมีเสน่ห์ของคนเล่นอารมณ์อะไรทุกอย่างเป็นพรสวรรค์ที่มันกลมกลืนกันแล้วมันเพลินนะคะบางคนบอกว่าไม่อยากให้จบขอต่อเพลงได้ไหมบางคนขอเพลงนั้นเพลงนี้คือทุกเพลงที่เขาขอนี่คือเรามีการเล่นให้ต่อเลยเหรอคะคือเล่นได้ทุกเพลงเลยใช่ไหม
<laughs> ก็ครับ <laughs> ก็ดูผมก็ต้องครึ่งทางเนาะเอาที่แบบว่าผมอยากเล่นด้วย <laughs> ที่แบบว่าฟังแล้วเอ้ยอันนี้น่าเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เปิดช่องให้คนขอ <laughs> อ๋อขอครึ่งทางขอครึ่งทางนะคะ
<laughs> ครับผม ครึ่งทางครับ
ครึ่งทางท้ายสุดนี้มีอะไรอยากบอกเด็กรุ่นใหม่ยังไงบ้างก็อย่างที่น้องฟีโน่บอกว่าไปออกหลายรายการบอกว่าทำไมคนรุ่นใหม่ถึงไม่สนใจดนตรีไทยเลยแต่ว่าพี่เตยเนี่ยพอจัดรายการเรื่องเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมดนตรีไทยคุยกับน้องเด็กๆเยอะมากเลยบางทีอายุน้อยยังตัวน้อยอยู่เลยร้องเพลงอะไรต่างๆนี่คือน้องบอกว่าชอบมากตอนก่อนเนี่ยคือก็ไม่ได้ชอบหรอกพ่อแม่บังคับคือมันจุดเริ่มต้นจากพ่อแม่เลยนะฟีโน่ถูกไหมคะ
ครับ อืม <laughs> ครับ
หรือว่าบางคนบอกว่าถ้าเราไม่มีทุนเนี่ยมันอาจจะเล่นไม่ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในมุมมองของน้องมองว่าไง
โอ้ยผมว่าไม่นะผมเคยอันนี้ผมแลกเปลี่ยนเวลายังมีพอใช่ไหมครับผมตอนนั้นว่า
มี5 นาที <laughs> ค่ะ
<laughs> ผมเคยเข้าไปดูในไลฟ์มันจะมีไลฟ์หนึ่งนะครับผมใน TikTok อ่ะเหมือนเขาเปิดช่องทางให้เด็กๆอ่ะได้มาแสดงดนตรีอะไรของเขากันเองอะไรเงี้ยครับแล้วมันมีคนหนึ่งเขาชอบเล่นเครื่องดนตรีหนึ่งแต่เขาไม่มีเครื่องอ่ะมันมีนวัตกรรมมันมี
ค่ะ ค่ะ
iPhone มีอะไรเนี้ยครับที่เขาไปโหลดแอปมาแล้วเขาก็เล่นในนั้นอ่ะให้เราฟัง
ค่ะ
ดังนั้นมันมีวิธีอะไรต่างๆมากมายครับที่แบบว่าจะเรียนรู้ดนตรีในยุคนี้ครับ
อืมค่ะท้ายนี้มีอะไรฝากไปถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังเราอยู่ในขณะนี้บ้างเชิญเลยค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมดนตรีไทยนะครับในแขนงนี้นะครับแล้วก็ช่อง Fino the Ranad ด้วยครับแล้วก็อยากจะฝากถึงน้องๆที่ตอนนี้เริ่มมาทำด้านนี้ด้านดนตรีไทยหรือด้านศิลปะวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมไทยตอนนี้นะครับก็ให้ทำต่อไปแล้วก็กล้าคิดกล้าทำกล้าทำสิ่งใหม่ครับผม
ค่ะ ค่ะ อ่ะยังไงเดี๋ยวจะมีเพลงปิดท้ายให้ฟังคงไม่ได้รบกวนให้น้องเลยเพราะว่าตอนแรกก็นึกว่าอยู่ในห้องซ้อมก็จะแบบให้บรรเลงนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ฟังเข้าไปติดตามในช่อง YouTube แล้วก็ใน TikTok ได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากอ่ะเดี๋ยวให้ฝากติดตามน้องฟีโน่ดังทางช่องทางไหนได้บ้างคะชื่ออะไรในช่องทางนั้นเชิญเลยค่ะ
ครับก็สามารถติดตามได้ใน YouTube TikTok นะครับ Facebook ชื่อ Fino The Ranad นะครับ FINO แล้วก็ The THE แล้วก็ Ranad RANAD ครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะน้องฟีโน่ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะย้ำอีกครั้งนะคะช่องฟีโน่เดอะระนาดค่ะตรงตัวเลยตัวอักษรทับศัพท์ไปเลยนะคะคุณเข้าไปดูได้เลย2ช่องทางค่ะแล้วคุณจะหลงรักพอไปดูเฮ้ยทำไมเขาเล่นเก่งจังเลยแล้วก็ไม่จริงนะคะน้องบอกว่าไม่จริงที่ว่าเด็กรุ่นใหม่สนใจดนตรีไทยน้อยลงอันนั้นสมัยก่อนค่ะยุคสมัยนี้สมัยใหม่ยิ่งมีโซเชียลมีเดียนะคะยิ่งเป็นช่องทางให้เด็กรุ่นใหม่สนใจดนตรีไทยมากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะพูดคุยกับน้องฟีโน่ปาเจระพัฒนศิริยูทูบเบอร์และติ๊กต็อกเกอร์ชื่อดังค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นระนาดที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยโดดเด่นมากๆเลยนะคะใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับดนตรีไทยไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับบันเทิงวรรณกรรมต้องติดตามรายการเรานะคะสบายๆหลังข่าวและที่สำคัญฝากคุณผู้ฟังกันหน่อยสำหรับใครที่ฟังรายการของเราอยู่เป็นประจำหรือว่าเพิ่งจะเข้ามาฟังนะคะนอกจากฟังแล้วใครที่ต้องการชุดกล่องบรรจุอาหารจากธนาคารออมสินเราก็มีให้นะคะ1รางวัลง่ายๆเลยค่ะกติกาคือส่งจดหมายมาที่รายการสบายๆหลังข่าวตามที่อยู่ 119/380 ซอยสงประภา 22 แขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร 10210 ค่ะหรือแสดงความคิดเห็นใน YouTube รายการสบายๆหลังข่าวย้อนหลังค้นหาช่องเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเล่าสู่กันฟังทางรายการก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในสัปดาห์ถัดไปนั่นเองนะคะเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วรายการสบายๆหลังข่าวดิฉันสิรินรัตน์จันทมาศลาคุณผู้ฟังไปก่อน